เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
ราชรถอันวิจิตรงดงามยังชำรุดได้ แม้ร่างกายนี้ก็ยังเข้าถึงชราได้ แต่ธรรมของสัตบุรุษหาเข้าถึงชราไม่ สัตบุรุษกับสัตบุรุษรู้กันได้อย่างนี้
เธอกลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆ
มงคลแปลว่าเหตุที่ทำให้ถึงความเจริญ เราอยากได้ความเจริญ เราต้องสร้างเหตุ ไม่มีใครสร้างให้เราได้ ความเจริญนั้นอยากได้กันทุกคน แต่ว่าเหตุที่จะให้ถึงความเจริญ บางทีเราไม่ได้สร้าง สมเด็จพระวรรณรัตน์
อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง
ไม่
เช้านี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับคนรุ่นใหม่ คนวัยทำงานที่อยู่ใกล้กรุงเทพนี้เองค่ะ
เป็นกำลัง
สถานที่นั้นมีชื่อว่า วัดวชิระธรรมาราม วัดวชิระธรรมาราม ตั้งอยู่บนพื้นที่ของพุทธอุทยานมหาราช อำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยา บนเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ สร้างโดยดำริของสมเด็จพระวรรณรัตน์ อดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวรวิหาร และสมเด็จพระธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทราวาส จุดประสงค์ในการสร้างวัดวชิระธรรมารามของสมเด็จพระวรรณรัตน์นั้น ก็คือเพื่อตอบสนองแนวความคิดเรื่องบวร นั่นก็คือบ้าน วัด โรงเรียน เพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชน
วัดนี้ก่อสร้างโดยดำริของคณะสงฆ์ คณะธรรมยุต ในโอกาส ครบรอบ สองร้อย ปีพระราชสมภพของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ องค์ปฐม ก่อตั้งคณะธรรมยุตขึ้นมีนายวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ ได้ถวายพื้นที่บริเวณนี้ ประมาณ สี่สิบห้า ไร่ แด่ เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทราวาสและ สมเด็จพระวรรณรัตน์ วัดบวรนิเวศวิหาร ทั้งสองท่าน ได้ เข้ามาดูแลเรื่องการก่อสร้าง ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันวัดก็ได้มีการก่อสร้างพวกสาธารณูปโภคไปพอสมควรพวกเสนาสนะ มีโบสถ์วิหารนี่ก็สำ สำเร็จไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็มีสถานที่ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นดำริของสมเด็จพระวรรณรัตน์ท่าน
วัดวชิระธรรมาราม ให้ก่อสร้างโดยได้ถอดแบบสถาปัตย์มาจากวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นวัดสายธรรมยุตตามวัดต้นแบบ ก่อนที่สมเด็จพระวรรณรัตน์จะมรณภาพ ท่านได้แต่งตั้งให้พระครูปลัดสัมพิพัฒนสุตาจารย์ สมชายอภิชโย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันท่านได้รับแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ เป็นพระวชิระกิจวิมล ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวชิระธรรมาราม เนื่องจากสาธารณูปโภคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถ พระวิหาร อาคารที่พักสำหรับพระสงฆ์ อาคารที่พักรับรองคณะบุคคล ภายในวัดวชิระธรรมาราม ได้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วในปัจจุบัน พระวชิระกิจวิมลเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันจึงได้เล็งเห็นว่า ควรจะใช้สถานที่แห่งนี้ทำประโยชน์เพื่อชุมชนและเพื่อบุคคลทั่วไป ตามเจตนารมณ์ของสมเด็จพระวรรณรัตน์ จึงได้จัดทำโครงการปฏิบัติธรรมเพื่อคนรุ่นใหม่ เพื่อคนวัยทำงานขึ้นมา ใช้ชื่อโครงการว่า โหมดความสุข
โครงการ โหมดความสุข ที่ทาง วัดวชิระธรรมาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้จัดขึ้น เพื่อที่จะ ให้ความรู้ เกี่ยวกับการปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมจิตใจ ของสาธุชนทั้งหลาย โดยใช้สถานที่ ที่วัดวชิระธรรมาราม แห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ ที่เป็นสัปปายะอย่างยิ่ง สงบ มีต้นไม้ มีป่า อากาศ ก็เหมาะสงบดี สถานที่พัก เสนาสนะก็สงบดี เพราะฉะนั้น โครงการ mode ความสุขที่ได้จัดขึ้นนี้ จึงกล่าวได้ว่า เป็นโครงการที่ดี ที่เหมาะสม ที่จะนำให้ บุคคลทั้งหลาย ที่ได้มาอยู่ มาศึกษามาปฏิบัตินั้น คงที่จะได้ รู้ได้เห็นธรรมะ ได้เห็นอรรถได้เห็นธรรม ได้เห็นสัจธรรม และทำให้ เกิดความสุขความสงบ เกิดความร่มเย็น ให้กับตนเองตนเอง ทุกคนที่ได้มาประพฤติปฏิบัติแห่งนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ ประสงค์ จะ ฝึกฝนอบรม และปฏิบัติ ธรรมะ โดยเฉพาะคือปฏิบัติในพระกรรมฐาน น่าที่จะ ได้ไปประพฤติปฏิบัติกัน เพราะว่า เมื่อเราได้ไปในสถานที่เช่นนี้ ได้ธรรมะเช่นนี้ ได้สัปปายะเช่นนี้ ก็จะเอื้ออำนวย ให้ ทำให้จิตใจนี้ สงบ ตั้งมั่น เป็นสมาธิ และคงจะได้เกิดปัญญา รู้แจ้งรู้จริง ในสัจธรรมทั้งหลาย
คำว่าความสุข เราทุกคนต่างก็แสวงหาความสุขให้กับตนเองและคนรอบข้าง ในสภาวะสังคมปัจจุบัน การแสวงหาความสุขนั้นมีมากมายหลายทาง แต่ความสุขที่ได้มานั้น จะอยู่กับท่านยาวนานแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับแนวทางที่ท่านแสวงหา
ก็โครงการ mode ความสุขอะนะคะ คือสุขสมชื่อเลย ก็คือตั้งแต่เข้ามาเนี่ยรู้สึกสุขแล้วก็สนุกด้วย อย่างเข้ามาในโครงการเนี่ยนอกจากที่จะแบบได้ธรรมะกลับไปแล้วก็ยังได้ความรู้ทางสุขภาพแล้วก็วิชาการได้ความรู้แบบเปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถเอาธรรมะเนี่ยมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยประมาณเนี้ยค่ะ
เอาตั้งแต่ความประทับใจแรกแล้วกันเนาะก็คือมาถึงสถานที่ค่อนข้างสัปปายะเลย รู้สึกผ่อนคลายได้ทั้งกายและใจเลยค่ะ สถานที่ร่มรื่นสะอาด แล้วก็ทำทำให้เราสามารถปฏิบัติธรรมได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง การทุกๆอิริยาบถเลยค่ะ แล้วก็สองนะคะ นอกจากจะเป็นสถานที่แล้วก็คือวิทยากรก็ เต็มที่เลย วิทยากรก็โค้ชค่อนข้างดี แล้วก็ตรงประเด็นกับที่แบบกำลังกำลังเครียดมาพอดีนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือพระอาจารย์ทุกท่านที่ นิมนต์มานะคะ ก็ค่อนข้าง มีวิธีในการเทศนาให้คนรุ่นใหม่เข้าใจได้ง่าย ใช้คำพูดที่แบบเหมือนฟังแล้วเก็ตอะค่ะ มาครั้งนี้ก็คือรู้สึกว่าแบบ
กับสิ่งเลวร้ายที่พบที่เจอ
เหมือนเข้าใจอะไรเยอะขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
โหมดความสุขของวัดวชิระธรรมาราม
อย่าท้อ
จะเป็นแนวทางสร้างความสุขให้กับท่านได้มากน้อยแค่ไหน
ความหวังยังรอเธอ
ติดตามชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ
อย่า อย่าแพ้ใจตัวเราเอง
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นหวังไม่สิ้นคำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ